สวัสดีค่ะ พบกับรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ พบกับคุณครูภิชากรกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของเงินทองของมีค่านั่นเองนะคะ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าเงินหมายถึงอะไร เงินหมายถึงสิ่งที่ผู้คนในสังคมยอมรับ และกำหนดขึ้นมา เพื่อใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการ และสามารถนำไปชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย นักเรียนทราบไหมคะว่า ก่อนที่เราจะมีเงินใช้ เราใช้อะไรเป็นสื่อกลางในการซื้อขายสินค้าและบริการคะ เรามาดูกันว่าเงินตราที่เราใช้ในประเทศไทย ตั้งแต่สมัยสุโขทัยมาจนถึงสมัยรัชกาลที่ 3 นั้น เราใช้เงินพดด้วงกันนะคะ เงินพดด้วงเป็นเงินที่ผลิตเป็นรูปคดกลม คล้ายกับตัวด้วง และใช้เงินเบี้ยหอยทะเลที่ใช้เป็นเงินตรานะคะ ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 4 มีการผลิตเหรียญกระสาบเกิดขึ้น และมีการผลิตเหรียญอัดใช้แทนหอยเบี้ยนั่นเองนะคะ และยังมีการผลิตเงินกระดาษหรือว่าธนบัตร แต่ว่าไม่เป็นที่นิยมกันค่ะ จึงเงียบหายไป และต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 5 ท่านทรงนำธนบัตรออกมาใช้ใหม่อีกครั้ง จนประสบผลสำเร็จและเป็นที่นิยมกันนะคะ ประเภทของเงินนะคะ จะแบ่งเป็น 2 ประเภทหลักๆด้วยกันนะคะ คือ ประเภทเงินตรา ก็คือเงินเหรียญหรือเหรียญกระสาบ และเงินธนบัตรหรือเงินกระดาษนั่นเองนะคะ ส่วนอันที่2คือสิ่งที่ใช้แทนเงินตรา ก็คือบัตรแทนเงินหรือบัตรเครดิต และเช็คนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูประเภทเงินนะคะ ที่เป็นวัตถุที่ใช้ในการแลกเปลี่ยน ซื้อขาย และชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะคะ เรามาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง เงินเหรียญหรือที่นักเรียนรู้จักกันว่าเหรียญกระสาบนะคะ เป็นเงินที่ทำด้วยโลหะ ผลิตโดยกรมธนารักษ์ กระทรวงการคลัง มีทั้งหน่วยที่เป็นสตางค์และหน่วยที่เป็นบาทนะคะ ซึ่งเหรียญที่เราใช้กันในปัจจุบันจะมี 6 เหรียญด้วยกันก็คือ เหรียญที่ 1 เหรียญ 25 สตางค์ เหรียญที่ 2 เหรียญ 50 สตางค์ เหรียญที่ 3 เหรียญ 1 บาท เหรียญที่ 4 เหรียญ 2 บาท เหรียญที่ 5 เหรียญ 5 บาท และเหรียญสุดท้ายนะคะ คือเหรียญ 10 บาทนั่นเอง เงินธนบัตรหรือเรียกกันทั่วไปว่าเงินกระดาษ ซึ่งเป็นเงินที่ทำมาจากกระดาษชนิดพิเศษ ผลิตและประกาศใช้โดยธนาคารกลาง หรือธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันธนบัตรที่ใช้กันในปัจจุบันนั้นจะมีอยู่ 5 ชนิดด้วยกัน คือชนิดที่ 1 20 บาท ชนิดที่ 2 50 บาท ชนิดที่ 3 100 บาท ชนิดที่ 4 500 บาท และชนิดสุดท้ายนะคะ คือธนบัตร 1,000 บาท ต่อมาดูประเภทที่ 2 นะคะ คือประเภทที่วัตถุที่ใช้แทนเงินตรา โดยรักษามูลค่าของเงินตามที่กำหนด เราไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ต่อไปมาดูบัตรแทนเงินหรือบัตรเครดิตนะคะ ซึ่งเป็นเงินรูปแบบหนึ่งที่เรายืมจากธนาคารหรือสถาบันการเงิน ในการใช้จ่ายสินค้าหรือบริการแทนเงินสด โดยวงเงินในการใช้จ่ายนั้นต้องไม่เกินยอดวงเงินที่สถาบันอนุมัติหรือกำหนด ซึ่งเราต้องทำการชำระคืนในภายหลังนั่นเอง 2. เงินฝากกระแสรายวันหรือเช็ค คือเอกสารในรูปแบบของตราสาร ซึ่งบุคคลหนึ่งเรียกว่าผู้สั่งจ่าย สั่งธนาคารให้ใช้เงินจำนวนหนึ่ง เมื่อทวงถามให้แก่บุคคลอีกคนหนึ่ง หรือให้ใช้ตามคำสั่งของบุคคลอีกคนหนึ่ง ซึ่งเรียกว่าผู้รับเงิน ต่อไปมาดูหน้าที่ของเงินในระบบเศรษฐกิจนะคะ ข้อ 1 เงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน ก็อย่างเช่นเวลาเราไปซื้อของเราก็จะให้เงินแม่ค้าไป แล้วก็แม่ค้าก็จะให้สินค้าเรากลับมา หรือว่าอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ ชาวนานำข้าวไปขายเพื่อเปลี่ยนเป็นเงิน แล้วนำเงินนั้นมาซื้อเสื้อผ้าหรือของใช้อื่นๆได้นั่นเอง ต่อไปมาดูหน้าที่ของเงินในข้อที่ 2 นะคะ เป็นเครื่องมือรักษามูลค่าของสินค้า เพราะสินค้าอาจมีการเสื่อมสภาพได้ จึงมีการเก็บในรูปแบบของเงิน ถือว่าเป็นทรัพย์ที่มีสภาพคล่อง สามารถใช้จ่ายได้ทันที ประชาชนทั่วไปจึงมักเก็บเงินมากกว่าสินค้านั่นเอง ต่อไปเป็นหน้าที่ของเงินในข้อที่ 3 นะคะ ซึ่งเป็นมาตรฐานในการวัดค่าหรือเปรียบเทียบค่า หรือเป็นเครื่องกำหนดราคาสินค้าแต่ละชนิด เวลาที่เราไปตลาดนักเรียนจะเห็นได้ว่าสินค้าแต่ละชนิดนั้นมีราคาที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น เราไปซื้อเสื้อ1ตัว ราคา 150 บาท แต่เสื้ออีกตัวหนึ่งราคา 200 และ 300 ต่างกันไปนะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าเสื้อแต่ละตัวนั้นมีราคาที่แตกต่างกัน ตามคุณภาพและขนาดของสินค้านั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นหน้าที่ของเงินในข้อที่ 4 นะคะ เป็นมาตรฐานที่ต้องชำระหนี้ภายหน้า ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีที่เรากู้เงินมาจำนวนเงินต้น 1,000 บาท และอัตราดอกเบี้ยที่เราต้องเอามาใช้จ่ายร้อยละ 7 เท่ากับจำนวนเงินต้นที่ต้องชำระคืน 1,000 บาท พร้อมกับดอกเบี้ยร้อยละ 7 ก็คือ 70 บาท รวมทั้งหมดที่เราต้องชำระก็คือ 1,070 บาทนั่นเอง ในปัจจุบัน การค้าขายระหว่างประเทศมีความสำคัญต่อการพัฒนาด้านเศรษฐกิจ จึงมีการค้าขายกันมากขึ้น สกุลเงินสำคัญที่ใช้ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศ และได้รับการยอมรับกันระหว่างประเทศมีหลายสกุลเงิน ส่วนมากสกุลเงินของกลุ่มประเทศที่เป็นผู้นำทางเศรษฐกิจของโลก และผู้ที่เป็นผู้บริโภครายใหญ่ มีอำนาจการซื้อสูง รวมถึงเป็นผู้ผลิตสินค้าอุตสาหกรรมของโลก ยกตัวอย่างเช่น สกุลเงินต่างๆ เช่น เงินยูโรของสหภาพยุโรป เงินหยวนของประเทศจีน เงินดอลลาร์สหรัฐของประเทศสหรัฐอเมริกา เงินปอนด์สเตอร์ลิงของประเทศอังกฤษ และเงินเยนของประเทศญี่ปุ่น ในการซื้อขายและแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศนั้น จะใช้อัตราแลกเปลี่ยนเงินในช่วงเวลานั้นเป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งมักมีการเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพเศรษฐกิจของประเทศนั้น สรุปเรื่องเงินนะคะ เงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการต่างๆ ใช้ในการเปรียบเทียบค่า หรือวัดค่าของสินค้าและบริการ กับความชอบ ความพึงพอใจ ทั้งเป็นสิ่งที่แสดงถึงความมั่งคั่ง ทำให้สินค้าและบริการต่างๆ ไปสู่ผู้บริโภคได้สะดวกและรวดเร็วขึ้น และเกิดการแลกเปลี่ยนสินค้าและบริการกันง่ายขึ้น จากที่นักเรียนได้เรียนในเรื่องของเงินทองของมีค่าไปแล้วนะคะ วันนี้สิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือหน้า 128 โดยให้นักเรียนเขียนสรุปสาระสำคัญเรื่องเงินตามหัวข้อที่กำหนดให้ลงในแผนผังให้ถูกต้องและสมบูรณ์ที่สุดนั่นเองนะคะ ต่อมาให้ทำในแบบทดสอบที่ 2 หน้า 129 ถึง 130 ใช้ปากกาวงกลมหรือกากบาทตัวเลขหน้าคำตอบที่ถูกต้องที่สุดนั่นเองนะคะ หวังว่า เรื่องที่นักเรียนได้ไปวันนี้นักเรียนจะนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ และตั้งใจกันทำงานกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ